ขอสวัสดีประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเนื่องจากว่า ตอนนี้ขบวนแห่ พิธีสงกรานต์สงกรานต์ของพระพุทธรูปที่เขาได้ ร่วมกันและการร่วมกันทำมาตกแต่งมา ผมสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนเพื่อน รู้สึกว่าผิวแห่สองสามรอบเพราะว่าถ้าแห่สามรอบมันครับโทษ ก็เลยแห่รอบเดียวสองรอบเนาะ ตอนนี้ประเพณีเขาคือ รถส่งน้ำพระพุทธรูป พระสงฆ์และผู้ สูงอายุ ผู้มีพระคุณ เพราะนั้นท่านที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ท่านอย่าเพิ่งกลับนะครับยังไม่เสร็จ ท่านจะสนุกสนานไปเรื่อยแล้วแต่ ครับในส่วน
ตอนนี้นะครับลูกหลานเขาจะเข้ากลับนะครับเพราะว่างานเขายังหมดแล้วเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ให้คณะกรรมการนะครับจัดสถานที่นะครับ จัดจัดสถานที่นั่งผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ไปนั่งนะครับหาเก้าอี้เก้าหยังนะครับไปวางไว้นะครับ ขอแจ้งให้คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการนะครับ หาเก้าอี้นะครับ เรียนเชิญผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ที่เพิ่นใส่ชุดขาวนะครับไปนั่งนะครับสถานที่เหมาะสมนะครับ อันผู้ช่วยแน่นะครับผู้ช่วยแน่มากองอำนวยการด่วนนะครับเพราะว่ามีเรื่องปรึกษานะครับ สำหรับนะครับสำหรับ ผู้หนุ่มผู้สาวนะครับจะเข้ากับนะครับเพราะว่าเขาต้องขอพรจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ